ครับนี่ก็คืออาหารเที่ยงนะครับมื้อนี้ อาวพลพาเลาะนะครับ สียองหมาน้อยนะครับ นี่คือ กระปูนะครับสิป่นกระปู กับปลาดุกใส่กันนะครับ หลังจากนั้นก็สิมากรองเอาน้ำมัน ครับ นี่คือเครื่องนะครับ นี่คือเครื่องปรุง นะครับอันนี้ก็เป็น มะเขือนะครับมะเขืออ่อนมะเขือเปราะ มะเขือเปราะนะครับถั่ว อันนี้ก็จะเป็นข่าอ่อน นะครับนี่หอม นี่ก็คือเครือมะน้อยนะครับ เครือมะน้อยนะครับมื้อนี้ล้างแล้วเรียบร้อยเอาน้ำใส่แล้วพร้อมที่สิ ยอง พร้อมที่สิยองสิปรุง นะครับพี่น้องรออีกจักแป๊บนึงนะครับป่นกระปูอยู่นะครับในช่วงนี้ นะครับรอจักหน่อยเอาพ่นสิ พักไว้สักก่อนสิยองเครือมะน้อยนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ตำกระปู ตำกระปูก่อน หลังจากนั้นก็จะกรองเอาน้ำกระปูนะครับ มาใส่กันกับ ป่นปลา ปลาป่น นะครับปลาดุก2ตัว ต้มป่นแล้วต้มแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะตำ ครับนี่ก็คือคั่นแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นหมาน้อย ครับ เป็นหมาน้อยแล้วเรียบร้อย <laughs> พร้อมอีกจักหน่อยนะครับที่ปรุงพี่น้องนี่อันนี้ก็คือ ป่นนะครับป่นกระปู ป่นกระปู เอาผักมาลง
ตักไว้แล้วบ่
ผัก อ้าว นี่มะเขืออ่อนนะครับมีมะเขือ มี ไอ้ ถั่วนะครับมีข่าอ่อน แล้วก็มีหอม มาปรุงเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยนะครับค่อยเอาลง นะครับใส่ครับ โอ้มันคือน้ำหน่อยนะบ่ได้เอาน้ำปลาแดกติดอยู่บ่เนาะ อ่ะใส่นะครับ พริกป่น พริกป่นลงไป
บ่
ผงนัว
บ่เอาแบบ ซ่อนนะ ซ่อนซ่อนซ่อน
ใส่แล้วใส่หลายแซ่บหลาย
ข้าวคั่วข้าวคั่ว ปรุงอะปรุงอะ
ข้าวคั่วด้วย อันนี้คือน้ำปลาร้าสดนะครับ น้ำปลาร้าสดใส่นิดนึง เอาลงเลยแบบนี้ ตัวนี้พี่ ปึ๊บ โอ้ย คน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 
อืมอืมอืม
เลยหอมเลยพี่น้องเอ้ย ได้กินหอมแล้ว นี่แหละเขาเอิ้นว่าลาบหมาน้อยนะครับ พี่น้องคนอีสานสิมักกินนะครับหน่อยนะครับสิบ่มี หน่อยสิมีคนสิบ่รู้จักนะครับหมาน้อย เป็นยาเย็นกินแล้วมีแห้งท้อง ข้าวคั่ว
สดลองมากันนะ ซีม ซีมค่ะซีม พอดีบ่
ยัง
ปรุงหัวพอหรอ
พอละพอแล้ว น้ำปลาปึ๊บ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  น้ำมันที่เข้ม ซีมอีกรอบ เบ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องไอ้บัดนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ยกิน ลาบหมาน้อยนำกันบัดนี้ แซ่บๆนะครับ แล้วเรียบร้อยแล้ว หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไปเปล่าไปกินเดี๋ยวมันสิแล่นออกจากกะละมัง